สวัสดีครับเฮียเข้มเต็มข้อกลับมาแล้ว พบกับทีเด็ดเฮียเข้ม6คู่วันนี้จะพาไปวิเคราะห์เจาะเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เตะกันในคืนวันพุธที่ 28 มกราคม 2569 ไปกันครับ คู่ที่ 1 เตะกันในเวลาตี 3ปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมอันดับ 1 จากลีกเอิงฝรั่งเศส เปิดบ้านรับการมาเยือน สาลิกาดงนิวคาสเซิลทีมอันดับ 9 จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมง 1.0 Head to Head คู่นี้เจอกัน 2 เกมล่าสุดนิวคาสเซิลชนะ 1 ครั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงเสมอนิวคาสเซิลไป 1 ครั้ง ปารีสแซงต์แชร์กแมงเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดชนะถึง 4 เกม แพ้เพียง 1 เกม ทางฝั่งผู้มาเยือนนิวคาสเซิลเล่นนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดชนะได้แค่ครั้งเดียว เสมอ 2 แพ้ 2 อันดับตารางคะแนนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจ้าบ้านอยู่อันดับ 6 เตะ 7 นัดมี 13 แต้ม ทางฝั่งนิวคาสเซิลอยู่อันดับ 7 เตะ 7 นัดมี 13 แต้มเท่ากัน ผลต่างประตูได้เสียปารีสแซงต์แชร์กแมงดีกว่าเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่ผลเสมอทายสกอร์ไว้ที่ 2-2 คู่ที่ 2 ไปกันที่อิตาลีเตะกันเวลาตี 3ตรงเจ้าบ้านนาโปลีที่อันดับ 4 จากกัลโชซีเรียอาอิตาลีเปิดบ้านรับการมาเยือน สิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่อันดับ 5 จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเงื่อนไขอยู่ที่ผู้มาเยือนเชลซี 0.25 Head to Head 2 เกมล่าสุดผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละ 1 เกม นาโปลีเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุด สถิติบอกว่ายังไม่แพ้ใครเสมอ 3 ชนะ 2 ทางฝั่งเชลซีผู้มาเยือน เล่น 5 เกมหลังสุดนอกบ้านชนะถึง 2 เกม เสมอ 2 เกมแพ้ 1 เกม อันดับตารางคะแนนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเชลซีดีกว่า ทางฝั่งเจ้าบ้านนาโปลีอยู่อันดับ 25 เตะ 7 นัดเก็บได้แค่ 8 แต้ม ทางฝั่งเชลซีผู้มาเยือนอยู่อันดับ 8 เตะ 7 นัดมี 13 แต้ม ต้องการทำแต้มเพื่ออยู่บนหัวตารางต่อไป ทางฝั่งนาโปลีเจ้าบ้านได้เปรียบทั้งเสียงเชียร์คาดการเกมนี้นาโปลีเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 2-1 คู่ที่ 3 เตะกันในเวลาตี 3ตรง เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ที่อันดับ 2 จากบุนเดสลีกาเยอรมัน เปิดบ้านรับการมาเยือนอินเตอร์มิลานที่อันดับ 1 จากกัลโชซีเรียอาอิตาลีเงื่อนไขอยู่ที่ฝั่งผู้มาเยือนอินเตอร์มิลานเสมอ Head to Head เจอกัน 2 เกมล่าสุดผัดกันแพ้ผัดกันชนะในบ้านทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เตะในบ้าน 5 เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครชนะ 4 เสมอ 1 ทางฝั่งผู้มาเยือนอินเตอร์มิลาน 5 เกมหลังสุดชนะรวดทั้ง 5 เกม เล่นนอกบ้านเด่นมาก อันดับตารางคะแนนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ที่ 16 เตะ 7 นัดมี 11 แต้ม ทางฝั่งอินเตอร์มิลานอยู่ที่ 14 เตะ 7 นัดมี 12 แต้ม คาดการเกมนี้อินเตอร์มิลานผ่านเงื่อนไขสบายเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่อินเตอร์มิลานเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 3-1 คู่ที่ 4 เตะกันในเวลาตี 3ตรง เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 2 จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนกาลาตาสลายทีมอันดับ 1 จากลีกตุรกีเงื่อนไขอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1.5 เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายแพ้อย่างไม่คาดคิดจากเกมล่าสุดที่พบกับโบโดกิม ซึ่งเกมนี้คาดการณ์เป๊ป กวาร์ดิโอล่าต้องวางแผนมาเป็นอย่างดี และต้องการเก็บชัยชนะเพื่อทำแต้มขยับขึ้นไปให้ได้ อันดับตารางคะแนนตอนนี้เจ้าบ้านแมนซิตี้อยู่ที่ 11 เตะ 7 นัดมี 13 แต้ม กาลาตาสลายอยู่ที่ 17 เตะ 7 นัดมี 10 แต้ม คาดการณ์เกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านเงื่อนไขได้เหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 3-1 คู่ที่ 5 เตะกันในเวลาตี 3 เจ้าบ้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนคาซักอัลมาตี้ทีมจากคาซัคสถานตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของตารางคาซัคสถานพรีเมียร์ลีกเงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้านอาร์เซนอล 3.0 อาร์เซนอล 5 เกมหลังสุดเล่นในบ้านชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทางฝั่งไครัตอัลมาตี้เล่นนอกบ้านชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 อันดับตารางในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจ้าบ้านอาร์เซนอลอยู่อันดับ 1 เตะ 7 นัดมี 21 แต้มไครัตอัลมาตี้อยู่อันดับ 36 เป็นอันดับสุดท้ายของรายการเตะ 7 นัดมี 1 แต้มคาดการเกมนี้อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มอัลมาตี้เฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 7-0 คู่ที่ 6 เตะกันเวลาตี 3 ตรงเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลทีมอันดับ 6 จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนคาราบัตทีมอันดับ 2 จากอาเซอร์ไบจันเงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูล 2.5 ทางด้านลิเวอร์พูลเจ้าบ้านได้เปรียบทั้งเสียงเชียร์และฟอร์มการเล่นในถ้วยนี้ยังคงมีคุณภาพที่ดีทางฝั่งคาราบัตผู้มาเยือนยังตกเป็นรองทางฝั่งลิเวอร์พูลอยู่หลายขุมอันดับตารางคะแนนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเจ้าบ้านอยู่อันดับ 4 เตะ 7 นัดมี 15 คะแนนทางฝั่งคาราบัตเตะอยู่อันดับ 18 เตะ 7 นัดมี 10 คะแนนคาดการเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่สามารถผ่านเงื่อนไขได้แต่ยังสามารถเก็บชัยชนะได้เหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ 2-0 ที่เด็ดเฮียเข้มจบไปแล้วแล้วพบกับเฮียเข้มเต็มข้อได้ใหม่สวัสดีครับ